แล้วมึงเอาไซตามะต่อยแบบโอ้ยโอ้โห เนี่ยมึงลองต่อยดิ
ทำไอ้ จมน้ำคือตาย
ไอ้เหี้ย โอ้ย จะล่อกูแล้วไอ้สัตว์
ถ้ามันจมน้ำคือเรียบร้อย
เฮ้ยได้ปืนฟรี ปืนฟรีปืนฟรี แล้วมันแหลกอะไรวะอ้ำแหลกเหี้ยๆอะไรเนี่ย แหลกอะไรวะ
เคลียร์ให้มันจมน้ำก่อน
แหลกอะไรวะมึง ไอ้เหี้ยแหลกรถเนี่ย
ต้องเคลียร์แล้วให้มันในนี่มัน
ปิงปิงด้วยสัตว์ ว้าย อะไรเนี่ย จมน้ำไปแล้ว
ต้องใช้ปืนดัสเซ็ตกันแหละ <laughs>
เกินไป
อือระเบิด <laughs> โอ้โกงไป อี้ อี้
เอ้ากระสุนหมด รอแม่งเลยเอ้ากระสุนหมดทุกอย่าง หมดทุกอย่าง เออ
ถึกมันถึก ถังนี่พอดีเลย
นี่ไงโอ้ย ไปไกลๆ
อือ
เอ้าเหี้ยระเบิดเลย
นี่ขยะ
มันแหลกจริงมันแหลกชิบหายเลย รถเยอะจริงๆ เอ้ยแม็กไอ้เหี้ยแมดแม็กรถแมดแม็ก
อือ
โอ้โหปิวปิว มึงทำอะไรเนี่ย
อ๋อมูดา อือ
<laughs> อ่ะ อ่ะเมย
อ้าวกูดับเพลิงมา มึงรีบนี่ก่อนก่อนที่แม่งจะสปอนซ้ำกันเนี่ย
มีอะไรให้กูที่กูสามารถฆ่ามันได้ ไหนมันอยู่แล้ว
ดาบทองไง
ดาบทอง เป็นอะไรกับดาบทอง
<laughs>
ไอ้ ไอ้ พังสิวะพังพังพังได้แล้ว พัง
ทำซ้ำ
พัง พังดิ มึงรออะไรหรอเอ้าเฮ้ยติดติดเฮ้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยเดี๋ยว
โหระดับอึกนี่ระดับระดับถึกระดับถึก
พังได้แล้ว โอ้ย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 แหลกไอ้สัตว์ โอ้ยแหลกชิบหายเลยย่ำ
ลาก่อนนะ
โอ้ย
เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนครับ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไอ้ <laughs> เออ แตกเลย
เออเอาซากรถทิ้งย้ายซากรถทิ้งไว้ในน้ำ
โอ้โหไอ้เฮียนี่คือวิธีการลดความแหลกของมึงหรือไงเนี่ย
ใช่
เอาล้อไปด้วย ควันแม่งเยอะ แหลกชิบหายเลย
แท็กซี่ด้วยอ่ะ อันนี้ซากรถที่แบบว่าระเบิด รัสเซียเอาไป อ่ะจากแท็กเตอร์ล้อรถดำ
ไปทิ้งให้หมดเลยเฮีย
อ่ะกระสุนรถใครไม่รู้เอาไป
นี่ไอสัตว์รถดิโอเอาไปด้วย รถไถเอา spawner ไปทิ้งด้วยไอ้เฮีย ไม่ต้องเล่นแล้ว
<laughs> อ๋อแหลกแหลกรถขยะนี่เอง
ทิ้งไปขยะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ล้อด้วยเอาไปด้วย
ใช่วะ เออเรียบร้อยระเบิด
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ยมึงลองเอารถพวกนี้ใช้กับเดอะเลคดิ มันเกิดอะไรขึ้นวะ
อะไรวะเดอะเลกเหรอ
เดอะเลคเออ
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้ว เอาเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวไปโรงเรียน
มันไม่ตรวจจับ
เปล่าวะ
ไม่มันไม่ตรวจจับ ไม่ได้
ใช่หรือเปล่า
มันไม่ชน
ชนนะชน
ชนป่ะ
ชน ไม่เข้าเลย
ไม่ได้มันเป็นเน็กบอท
แต่สามารถฆ่ามันได้นะ
ฆ่าได้ไงแต่มันเป็นเน็กบอทไงแล้วมันทะลุอ่ะ
จะฆ่า
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วอะไรคือการที่มึงตายเลยวะน่ะ เดอะเลกแตกเลย
เฮ้ย เราเอา NPC มาไอ้นี่ดิ
เอาเฟอร์นันเดส
อ่ะในนี้จะชนตายเรียบร้อย
เอา ไอกระบะเวน
<laughs> ไปแล้ว เราเอาใครบ้างดิ นอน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 ไม่ยิงอะนอน
เอานอนเอ้ยเอานอนนอนนอนยิง
เออนอนยิงแล้ว เอาคนไปยิงมันดีกว่า อู้ไม่นะนอน ขอหนึ่งคนแล้ว
เอาไปลงน้ำก็สิ้นเรื่อง
เดี๋ยวโฮเวอร์ครับ เรือบก
เดี๋ยวมึงดูในน้ำแม่งมีกี่คันเนี่ย
เรือบก
เต็มหมดเลย เอาไปลงน้ำซะ เอาไปลงน้ำเอ้านอนโดนฆ่า
เอ้านอนโดน นอนโดนชนแล้ว
เอาเหี้ย
ไอ้ยนอนระวังนอนอ้าว
กลัว spawner ไปทิ้ง
เอ้าชนนอนชนนอน
ไหนไหนนอนไปไหนแล้วอะ ไม่ นอนตาย
โอ้ยเดี๋ยวขอล้างก่อน ล้างสิกนิด
ล้างเหอะไอ้เหี้ยกูถามจริงกูโอ้โหลื่นขึ้นเยอะเลยไอ้เหี้ยมึงอะเล่นอะไรของมึงเนี่ยฮะไอ้อ้ำมึงแม่งเล่นไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยเอ้า
ปาก เล่นนอน <laughs>
นอน นอนเรามีอะไรให้นอนแป๊บนะ เรามี สปาเกตตี้ไง
ไม่ ฟินิก
<laughs> อ้าวฟินิกมาทำอะไรที่นี่
นุ่ม
อ่ะ เอาสปาเกตตี้ไป
เดี๋ยวดูหน้าด้วย
โอ้กูแดกเองดีกว่า อร่อย
เดี๋ยวฟินิกซ์เข้ามา
ฟินิกเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฟินิกก็ได้พบกับ พับกบ ทหารหนึ่งนาย
โอ้ตรงนั้นทำโอ้โห
อ๋อฟินิกยิงมัน เรามาดูว่า NPC เขาจะทำเขาจะรู้เรื่องหรือเปล่า <laughs> เรามาดูว่า NPC จะทำได้ขนาดไหน เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับ
เอ้ยเดี๋ยวเอานัก ข่าวมานักข่าวข่าวนั้นหนึ่ง
นักข่าว
อ่า
จังหวะนี้นะครับ ตำรวจกับโจรที่ยิงกันแล้วครับแล้วก็มีน้อนอีกหนึ่งคนที่ ยิงสู้ด้วย <laughs> โอ้ชาตินี้จะยิงกันตายไหมเนี่ย
นั่นดิ
มึง ไอ้อ้ำ
นะ
มึงรู้ไหมว่ากูถ่ายอยู่
จริงเหรอ
<laughs>
เลย
มึงรู้เปล่า
มาแล้วข่าวละหนึ่ง
ไอ้เหี้ยถ่ายมาจะ10
ใหม่
นาทีแล้ว
เอามาข่าวละหนึ่งมาข่าวละหนึ่ง
ขาวหนึ่งครับจังหวะนี้ครับขาวหนึ่งมาแล้วนะครับ ขาวหนึ่งมุ่งหน้าตรงนี้ครับเอาละครับ นี่นะครับไอ้เหี้ยตำรวจยิงกูแล้วตำรวจยิงนักข่าว เหี้ยอะไรเนี่ย อ้าวเรียบร้อยแตก
เรียบร้อย
ตำรวจใช้ AK อ้าว
โอ้ดูกระสุนนี่ซะก่อน
โอ้ ดูนะฮะรอยกระสุนเต็มเลย นี่ครับ ยกหน้าที่ให้กับฟินิกซ์ของเรานะครับ
แล้วเชียเต้ก็มา
อ้าวเฮียไอ้เต้
<laughs> ยิงอย่าเอ้ยมานะยิงน้อนยิงเต้แล้วยิงเต้นะข่าวนั้นหนึ่งข่าวนั้นหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเอาเต้วิ่งไปแล้ว
เต้ก็ เต้ดิกันหนี
คุณเต้เขาหนีไปแล้วเออ เฮ้ยเฮ้ยทำไมยืนกลางแขนกันไว้ล่ะ
ไม่ยิงไว้เต้อะไรวะ
อะไรเนี่ยเอาดิเอาดิ
แต่ข่าวนั้นหนึ่ง เปิดประตูด้วยเอ้า <laughs> เปิดประตู
ยิงอ๋อยิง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  เอาแล้วเอาแล้วเอาจนมุมจนมุมเอายังไงยังไง เอาจนมุมแล้วจนมุมแล้วเอายืนกลางแขนด้วยเอาดิ
อ้าวเต้โอ้เต้ถึงอันนี้
เฮ้ย
อือเรียบร้อยเต้ตายได้ปืนฟรีเอาน้องๆออกมา เอา ฟินิกซ์เนี่ย ไปทำอะไรตรงนั้นวะ มุมมืด
มึงเห็นกูด้วยเหรอ
เห็น <laughs>
เห็นกูได้ไงวะไอ้เหี้ย
ใช้กล้องซูมไง <laughs> มุมมืด
คุยคุยเห็นกูไอ้สัส
<laughs> น้องหันมาแบบหันมากวดหันมากวดดิ
อ้าว
<laughs> เออ
น้องโกรธแล้ว
มาแล้ว ข่าวหน้าหนึ่ง
เฮ้ยเอือ
เออ
ไอ้เหี้ยชนกูปิว นอนแตก
ข่าวหน้าหนึ่ง
แตกเลย
มาแล้วข่าวหน้าหนึ่ง อืม
เล่นส้นตีนอะไรกันเนี่ย ฮะ
อืม
เล่นอะไรกันเนี่ย เราทำบ้าอะไรกันเนี่ย
อืมเล่นอะไรกัน
ทำบ้าอะไรเนี่ย
โอ้ซีเจ
ฮะทำบ้าอะไรวะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอ้
โอ้ยกระตุก
ไม่นะนอนตาย
กระตุกเลยเฮีย
นอนตาย
โอ้อ้าวฟินิกซ์ยืนโอ้โหแข็งแกร่ง
นอนเท่
โอ้
แกร่งวู
หนุ่มฮอตด้วยไอ้เหี้ย
นุ่มไว้นุ่ม
เอาเอาวิ่งไปไหนแล้ว โอ้เฮ้ยโอ้เสียงโดนไฟไหม้แม่ง จะเป็นจะตายอยู่แล้วโอ้ อ้าวยังไงดีครับชายฟินิกซ์ คุณจะเอาไงต่อดีฮะ ช่วยบอกผมที
อันนี้ยังเหลือ ยังเหลือข่าวนั้นหนึ่งอ่ะเอาไป
โอ้ยให้กูทำไมเนี่ยเอามาให้กูทำไมเนี่ย
ถ่ายทำไงเพื่อน <laughs> ถ่ายท
<laughs> ถ่ายทำเนี่ยตอนนี้กูถ่ายอยู่เนี่ย
นี่ ถ่ายทำเอาไป
ถ่ายทำ ถ่ายแล้วก็ทำ ใช่ไหมฟินิก
ไอ้นุ่ม ไอ้นุ่นใครยืนอยู่นู่นเนี่ย ซีเจไงล่ะ
CJ CJ ก็มา
อยู่กับหน่วยแคส
เอาเยี่ยยิงกันแล้วเอาดิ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 
อ่า
เอาศึกนี้ใครชนะ
เอาซีเจเอา
เอา CJ
ยิงยิงซีเจไปดี
CJ ไม่ ให้มันหนีไปทำไม ตามไป CJ อ้าวอ้าว ดูเหมือนว่า CJ จะแฮงว่ะ
อยู่ใกล้ๆไป
เออไปไปไป เอาไปเอาไปเอาไป
อ่าติดติด
เอาไปไป ยิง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 ดิยิงดิเอา CJ เอาอะไรเนี่ย ไม่นะ CJ
เนี่ยคุณยิงเองก็ได้วะ
เออเรียบร้อย
ซีเจ เกิดโรงพยาบาลซะ
<laughs> เล่นเหี้ยเนี่ยโคตรเบาสมองเลย
เบาสมองมาก ไอเราต้องไปทำแมปแข่งรถกัน <laughs> นะเบาสมองที่สุดแล้ว
โอ้ยเก่งรถไอ้เหี้ย
ล้างก่อน ดูแล้วกูรู้แล้ว
กูเหี้ยขี้เกียจถ่ายแล้วไอ้สัตว์
เล่นเดอร์บี้ดีกว่า ใช่ เล่นเดอร์บี้กับบอทดีกว่า <laughs> ได้มอดใหม่
นะเดี๋ยวบีกับบอทกูขี้เกียจถ่ายอะไรเสีย เหี้ย
นั่น ถ่ายต่อ ต้องการอะไรที่มันแรง ไม่หนักเกินไป
เสียงมึงตลาดล่างวะ
แล้ว
<laughs>